สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญ รุ่นเททองนะครับ เหรียญรุ่นเททอง ที่ระลึก งาน เททองรูปเหมือนหลวงปู่เทศวัดสะทะเล นะครับ ก็ เหรียญนี้จะมี รุ่นนี้จะมีสองพิมพ์ด้วยกันนะครับ พิมพ์นาคปกเป็นเจริญพรบนนาคปกรุ่นเททองนะครับ แล้วก็ เหรียญ พิมพ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์เจริญพรบนเต็มองค์ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู มาดูวิธีการ ดูเหรียญแท้เบื้องต้นนะครับ ดูเหรียญแท้เบื้องต้น สำหรับเหรียญเจริญพรรุ่นเททองเนี่ยนะครับ เราเริ่มมาดูที่ พิมพ์นาคปกก่อนก่อนเลยนะครับ พิมพ์นาคปกนี้รู้สึกว่าจะจัดสร้าง สองพัน เหรียญนะครับ สองพัน เหรียญอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู ใช้ดูในเบื้องต้นในการเช่าหาบูชาได้นะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวผมดูกันเลย นะครับ ผมขออนุญาตซูมโทรศัพท์นิดนึง ปึ๊บ นะครับอ่ะ เพื่อนๆเห็นติ่งไหมครับ ติ่งตรงหัวพญานาคนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ หนึ่งจุดคือจุดนี้นะครับ วิธีการดู จุดที่สองคือจุดจะมีติ่งสองขีดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูอีกเหรียญนึง อ่า เหรียญนี้เนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงเหมือนกัน พาดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นขีดตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ แล้วก็ขีดสองขีด เห็นไหมครับ จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ พาไปดูเนื้อ ชนวน เนื้อชนวน นะฮะ เนื้อชนวน เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นขีดขีด เนื้อชนวนจะดูค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็ ดูได้นะครับ ถือว่าดูได้ เห็นไหมครับ เห็นสองขีดนั้นนะฮะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ สองขีดนั้นเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ มีเหมือนกันนะครับ เนื้อชนวนก็มีเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวพาไปดูเนื้อ สัตตะ เนื้อสัตตะนะครับ เหรียญนี้ เนื้อสัตตะ เนื้อสัตตะ จะมีเหมือนกันนะครับ เนื้อสัตตะก็จะมี เดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้ดูนะครับ มีเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่จะชัดเลยนะครับ เนื้อสัตตะ สองขีดตรง เศียรองค์ องค์หลวงพ่อเนี่ยครับ อยู่ระหว่างพญานาค เห็นไหมครับ นี่ฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ มีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ทุกเนื้อที่ผมมีก็จะมีเนื้อชุบเงิน นะครับเนื้อชุบเงินโบราณแล้วก็ เนื้อทองแดงมันปู เนื้อสตะนะครับ เนื้อชนวน จะมีเหมือนกันมีเหมือนกันนะครับ ก็เช่าหาก็ ให้เพื่อนๆศึกษากันหน่อยนะครับ มีเหมือนกันนะครับนี่ฮะเห็นขีดไหมครับ แล้วก็อีกจุดนึงนี่ครับ นะครับลองศึกษาดูนะครับ ศึกษาดูใช้ ใช้สิ่งที่ผมบอกนะครับไปใช้ในการดูเบื้องต้นว่าวิธีการดูเนี่ยดูยังไงเพราะว่า เหรียญก็เริ่มมีมูลค่าค่อนข้าง สูงขึ้นมาครับอนาคตอาจจะ อาจจะมีปลอม อาจจะมีปลอมนะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมาให้ความรู้เพื่อนๆ ก่อนนะครับก่อนที่จะเช่าหานะฮะ เพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกัน จะได้มีภูมิคุ้มกันในการเช่าหาไม่เจอของปลอมเหรียญหลวงพ่อดูก็ไม่ถือว่าง่ายแล้วก็ไม่ถือว่ายากนะครับ สามารถดูได้นะครับดูได้อ่ะเดี๋ยวเรามามาดูเหรียญเต็มองค์นะครับเจริญพรบนรุ่นเททองเต็มองค์นะครับด้านหน้านะครับผิวค่อนข้างเรียบตึงนะครับ องค์หลวงพ่อนี่ ชิดกับเหรียญเป็นสันคมนะครับขอบเหรียญเป็นสันคม นะครับไม่บวมนะครับตัวหนังสือเป็นสันคมไม่บวม เดี๋ยวผมพาชม ลงกล้องชมให้ดูนะครับตัวหนังสือ เป็นสันคมนะครับนี่นะครับ คมนะครับคม ดูคำว่าเจริญพรนะครับ ครับคม นะครับหน้าหลวงพ่อ คมนะครับ ตัวหนังสือคมผิวเรียบตึง นะครับ ผิวเรียบตึง ก็สำหรับจุดสังเกตของเหรียญเต็มองค์รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูนะฮะ จะเป็นจุดอยู่ที่ด้านหลังนะครับอยู่ที่ด้านหลัง อยู่ที่ด้านหลังจะเป็นอยู่ตรงหูเหรียญนี้นะฮะ หูเหรียญ นี่นะครับเนี่ยครับ จะมีคล้ายๆเป็นเส้น เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกล้องดีกว่า <laughs> อ่านะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้น เอ แป๊บหนึ่งนะเนี่ยครับ จะเป็นเส้นสองเส้นนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นสองเส้นสังเกตตรงหูดีๆนะครับ จะมีเส้นอยู่สองเส้น เส้นอยู่สองเส้นนะครับนี่ครับนี่ครับ เส้นนี้นะครับสองเส้นนี้เห็นไหมครับ สองเส้นนี้จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญ ใช้ในการศึกษาเบื้องต้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาซูมดูโค้ดนะครับ โค้ดดูลักษณะโค้ด ลักษณะโค้ดนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเป็นประมาณนี้ นะครับ ผมพาไปดูเนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาท ก็ <coughs> ขออภัยครับ ก็ผิวมันวาวเหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือคมชัดขอบเหรียญเป็นสันคมนะครับ สำหรับเนื้อทองฝาบาทก็ดูตรงหูเหมือนกันนะครับ วิธีการดู ก็ใช้ดูเบื้องต้นได้นะครับ ใช้ดูเบื้องต้นได้ ตรงหูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เอ เดี๋ยวขออนุญาตซูมดีกว่า เห็นไหมครับ อืม จะมีเป็นเส้นๆสองเส้นเหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นๆสองเส้นนี้นะครับ ก็ตรงหูเหรียญนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ <laughs> ลองสังเกตดูก็มาดูเนื้อ ชนวน นะครับ ชนวน เดี๋ยวจะซูมดู เนื้อชนวนนะครับ เอ๊ ดูยากจังเลย เนื้อชนวน เห็นไหมครับ เห็นเป็นเส้นโค้งๆไหมฮะ เส้นโค้งๆ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ เส้นโค้งๆ จะมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน เนื้อที่ผมพาเพื่อนๆดูนะครับ จะมีเหมือนกันนี่ครับ เส้นนี้ฮะ โค้งๆ เห็นไหมครับ ก็ จะซื้อหาเช่าหาฝากศึกษาดูนะครับ ศึกษาดูเบื้องต้นก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญหนึ่งเนื้อชนวนนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเหรียญนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้อง แป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นนะฮะ ฝากเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดู ดูดีๆก่อนนะครับ ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ณ ตอนนี้ จะเช่าหาซื้อหาก็ ฝากศึกษาดูนิดนึงนะครับ สำหรับคลิป เหรียญเจริญพรรุ่นเททองหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ